สวัสดีครับพี่น้อง
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้าแม่น้อยจ้ะ
เอามื้อนี้ครับพี่น้องที่พาทีมงานครับข้ามจังหวัดจักหน้อยครับพี่น้องที่พาพี่พาน้องครับหรือว่าทีมงานสุขุสุขคนครับไปเอาหลานเขยครับพี่น้องเพิ่นละลูกบ่าวแดงครับทางยโสหนาคายบันเดิดเพิ่นละพี่น้องเอามื้อนี้ครับพี่รุ่นบ่ได้ไปนำครับมีตู้ยาเหล้าเต้นหน้าฮ้านพะนะ <laughs> ย่านนั้นมีพี่รุ่นเต้นหน้าฮ้านขับรถบ่ได้เลยปล่อยไปแต่มีตู้พะนะเอาจังได๋ก็ไปพ้อกันอยู่งานเพิ่นเด้อครับพี่น้องแม่มันสิเดินทางไปก่อนครับเฝ้าเฮียนนะอีหลานั่น
น้องโม่ที่ไปนำ
ไห้ไหมบ่เห็นไหม
เอาไป อ่า
แดงไห้หมดขึ้น
ไม่มีใครอยู่อ่ะโอ
นะ
้
มันบ่เคยรู้จักเฮาเด้
มื้อนี้ได้อีหลาอยู่เฮียนเด้อ
เอามันกัดคนติ
บ่เป็นหยัง
อืม
เอาวางสัตติ
อืม
ไว้
กินมันกัดเด้
มันบ่กัดดอกเนี่ยรู้จักอยู่เห็นว่า
สิกินแล้วไปอีหลาอยู่
โม่เอ้ยโม่
ทำให้ตู่ท่านสวัสดีพะนะ
จ้าสวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า
เดินทางไปยโสนำกันเด้อจ้ามื้อนี้
แม่มันบ่กัดเด้ล่ะ มันรู้จักว่าไผเป็นมิตรบ่เป็นมิตรพี่น้อง
อ่าไปเอาหลานเคยนำกัน
แม่นร้านเขย
น้องโม่บ่เห็นนั่นแม่มันกินพี่น้อง
บ่าวแดง
ไปไป
เฝ้าบ้านเฝ้าบ้าน
มันรู้จักว่าคนเป็นมิตรกับคนบ่เป็นมิตรเนี่ยมันบ่กัดเด้ล่ะไปนี่นี่
อืม
พี่น้องเดินทางมุ่งหน้ายโสจ้ามื้อนี้ บ่แม่นไปเก็บเห็ดเด้อมื้อนี้ <laughs> ไปกินดองจ้ะ
มื้อนี้ไปกินซีนจักหน่อยพี่น้อง
เอาหลานเขย
ลาบก็กินลาบ
ไปกินลาบทางยโสมื้อนี้ เอาบ่าวปุ้ยคือพาเขามาจั่งซี้ <laughs> ถือกมองวะเนี่ย
มางานแต่งคือเข้าวัดเนาะพี่น้องมื้อนี้
หลง
คือเห็นแต่พระพุทธรูปเต็มอยู่บัดนี้เนาะบ่าวปุ้ย
หม้องนี้ล่ะพี่น้องแต่ว่าอยู่ไสบ่งานคือเห็น
หลงทางว่าพี่น้องเลย
เข้าวัดพะนะ ไปไปส่องเบิ่งหยังหาเบิ่งตัวเฮา
บ่คือเราไปกินน้ำบัดไปเรารับเศษเพิ่นนะ
รับเศษหลวงพ่อใหญ่แถวนี้ติติ
เออ
ป่ะป่ะ
นะ เอาพี่น้องครับมาฮอดแล้วพี่น้องมาเนี่ย
ฮอดงานแล้วเด้
โอ้ยไปเล่น
บ่าวปุ้ยละพาเขาวัด
พาเข้าวัดพี่น้อง
น้ำก่อนเพียงเฮาแหม ว่าน่ะโอ้ อ่าสวยคุณหมอลำไม่ตู้เต้นหน้าฮ้านบ่
มีหมอลำพร้อม
เห็นพี่รุ่นเราลอยมาเต้นหน้าฮ้านเราที่ป้านเนี่ย เออนี่แต่ว่าบ่ให้เรามาแม่นเรามาฮอดเต้นหน้าฮ้านแล้วบ่ ไปพี่น้องครับต่อไปในการในงาน
ลมดีครับ หนาวค่ะ
ยิ้มหนองก็ดีแต่เนาะ
ครับพี่น้องมาฮอดในการในงานแล้วเด้อพี่น้องครับ เจ้าบ่าวกำลังสิแห่ครับพี่น้อง เออพี่น้องคนเห็นซุ้มประตูงามซั่นดอกว่าเว้ย
ของสวยของงามเลยถ่ายรูป
สวยงามขนาดเลย
เออ
มาฮอดแล้วเด้อพี่น้อง
ไปที่นี่ไปไปกินข้าวกัน
แต่ว่าบ่ทันเห็นเจ้าสาวเจ้าบ่าวอยู่
ตอนนี้เจ้าบ่าวกับเจ้าสาว
เออไปไปไปหากินข้าวกันมาเนี่ยมา
ไป
ไปครับพี่น้อง สิพาไปเบิ่งเจ้าสาว
พระเจ้านะ
นี่มาฮอดแล้วพี่น้อง เป็นไงหนูยิ้มจักหน่อยเนี่ยเออ เอาสละโสดแล้วเด้อบัดนี้เด้อ อ่า พี่น้อง
ประตูสุดท้ายนี่อยากคายเพลงจักหน่อยได้ลูก คันบ่มีอันมีฟ้องคือสิไปยากนี่เว้ย
ก็จะ ผ่านมาได้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ขอต้อนรับนะคะคุณ เจ้าบ่าวของเราในวันนี้นะคะคุณ
นี่ครับไฟแม่ครัวครับพี่น้อง
เอาเอาเอาคนลาบก็ได้ค่ะ
เอาคนลาบบ่บุ้
ถอยค่ะ
ยเอาแม่ครัวครับพี่น้องมาเนี่ย ปาดโอ้
หรือสิจูก่อนบ่
โอ้ยเป็นตาเสียบเลยครับ
เออเออ แซ่บอยู่ได้นี่
โอ้ยคักปัญญังครับพี่น้องมาเนี่ยอ้าวลาบงัวครับพี่น้องลาบงัว
เออแม่ ค่ะ
แม่ครัวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
จูแก้วก็ได้ค่ะ
ครับโอ้ยเอาจัดไปครับพี่น้องมาเนี่ยเอาเอามาเนี่ยอันนี้มันยังนี่ลาบงัวบ่
แม่น
เป็นตาแซ่บแท้น้อ
ยัวลงไปโอ้ยคักปัญญังแล้วครับ
อันทายายจุเนี่ยล่ะทายายจุเนี่ย
<laughs> เออ
เห็นบ่ล่ะทายอันยาย
เอา ทางนี้ว่าจะลืมกันเด้อพอนะมานำกันเด้อพอนะ
ลืมบ่ลืม
เฮ้ยมาแล้วพี่น้องเฮ้ยมานำมาตัวอะตอม
ครับ
นี่ครับไปลูก
ใจเลยยกยกเลย
ครับไป โอ้ยเป็นแม่หลานหมอลำเนาะพี่น้องเอ้ย
ขอซ่องอะแน่
อัน
พี่บ่ซ่อง
ซ่องเฮ้ยมันสิพ่อหาได้อยู่บ่ซ่องเนี่ยขาดเนี่ยตะเลียวใส่นั่นล่ะ
เอาเนี่ยใส่มานำ
<laughs> เอาพักกันมาแต่เหิง
มาแต่หมู่บ้าน
ลักลักแม่เลยน่ะน้องตองเอาพากันลักแม่บ่ ตาลูกชายผู้ใดวะ ไปเอาอันนั้นมาเสิร์ฟยาเนี่ยไปพุ่นนั่นอยู่น่ากิน ไปเร็ว ดีครับแม่ลูก
ครับ
โอ้ ผู้ใดมันหมุนบ่นี่คือผู้ใดพี่นาง
งน
บ่ ไม่คือเป็นสาวไว้แต่ว่า
เออปหกหนึ่ง
มื่อเนี่ย
ปหก
โอ้จะบ่ได้หาเงินนั่นผูกแขนไว้ติบ่เนี่ย
โอ้แรงเอาเอากล้องมาให้กูด้วยบัด
บ่
เปลี่ยนรอ
โอ้ย
เอา เดี๋ยวไปท้ายพุ่นบัดนั้น
โอเคโอเคไป
ฮะ
เอาผู้ก้อยกุ้งแซ่บพี่น้องเอ้ยสุดยอดเลยพี่น้องเฮ้ย บ่ได้ไปก้อยกุ้งอีกติ
เอากันแล้วค่อยว่ากันครับ
ค่อยว่ากันมื้อนี้ค่างานอยู่เนาะ
ครับข้างงานอยู่เดี๋ยวค่อยว่ากันเดี๋ยวค่อยว่ากัน
โอโอเคโอเคครับโอเค
ครับผมสวัสดีครับ
อ่าเดี๋ยว ครับผม เบ้ยพี่น้อง อันนี้พี่นางนะครับอ้ายเด้อพี่น้องนั่นลูกหลานครับพี่น้องมาเบ้ยมีแต่ผู้สวยๆงามๆครับพี่น้อง
แล้วเราว่ายัน
นี่มีช่องบ่ก่อนเหรอชื่อว่าหยังก่อน
ฮะ
ช่องแหม
โอ้ยยังกูก็ลืมแล้ว
เอ้าช่องเจ้าของลืมยังไดคลิปเลี้ยวแหม
ยังกูก็ลืมแล้ว
เออพี่น้องมาเนี่ยลืมซ้ำบาทเนี่ย เอาเอาขึ้นพอยังบอกไม่ก็ได้ดอกว่าเป็นหยัง
การหมอ
เออ นะพี่น้องครับกินข้าวข้าวกัน
เออคันบางก็เอาลงก่อนก็ได้เด้ออันนั้น
คุยลาบ
เลือดโดน แข่งไว้ทางขางกิน
เต็ม เต็มข้างหน้า
เลือดโดนสด
เดี๋ยวมา
ต้นแก้วกับ
เออเอาส้น
แน่นอนเด้อ
เอาส้นเอาคน
เกี่ยวมันแข็ง
ก็จะว่าเห็นแค่ไหน หิวเขาสัน เอาเอาเอากินแซ่บๆพี่น้อง มาเด้อจ้ะมาเด้อมาเด้อ เอาปัด ของยาตู้ติ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาของมาอีก
ขนาดวายานตะวิรุ่นเต้นอาหารเอาไปมาไม่ตัว กินน้ำลำไย
เพิ่นสิได้เต้นก่อนเด้
เอาเบิ่งหมอลำจะเข้าเลยพี่น้องเฮา
น้ำลำไยดอก
น้ำลำไย
น้ำลำไยพี่น้องว่าแม่นหยังดอก คุณน่ะขวางค่ะ
วันนี้
เอากินกินเดี๋ยวไปอันหาผ้าเขาให้เพิ่นกัน
อสมก็แม่น้องไผ่มานี่เคลียร์อาหารเลยบ่
โอ้จองหน้าหันลำโพงซ้ายขวา
แม่จองหน้าห้างมื้อนี้
ลำโพงซ้ายขวากันนั่น ปันกันให้มันลงตัวนี่แหละ
บ่แม่นห้างคนไปเต้นเงินมันสิเหียมาแล้วจะไปหาเงิน
เอาเอากินกินกิน
เด้อจ้ะกินข้าว
ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เหลืออีกผู้นึงนะน้อง เหลืออีกผู้นึงผู้น้องไปแล้วครับ เอาเอา ครับผม
งานมาก
โอ้ สวัสดีครับสวัสดีครับ พี่น้องเลยครับ
ผมโยงงานอันนี้ละงานแต่งงานโอเค
พี่น้องครับ มาอยู่มากินทุกคนเด้อพี่น้อง
โอเคโยงงานแต่งงานร้านเดี๋ยว
และในลำดับต่อไปนะคะคุณเครือและคุณก๊อฟนะคะก็จะได้ ก้มลงกราบที่คุณ ญาติคุณนะคะ
ว่าครับโอ้ยตาเราเอาข้อยง่วมากินนะพอนะ ไข่หำครับไข่หำ หยำกุ๊บกุ๊บไปแล้วครับ
กินเป็นแต่แซ่บพะโล้เว้ย
แม่อ่อนแต่อ่อนซ้อนเนาะจี
เอายังไงเหลลูกสาว คือว่า
นี่ครับพี่น้องป้า ทางเบิ่งรอบๆที่ จัดงานเด้อพี่น้องครับนี่ครับ พาเข้าไปเบิ่งครับทาง ซุ้มประตูครับพี่น้องทาง นี่พี่น้องเออร้านบ่ปุ๋ยงามบ่พี่น้อง
ก็จะเป็นการถ่ายภาพร่วมกับคณะ ญาติผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่ายนะคะ ค่ะลำดับต่อไปนะคะก็ เรียนเชิญนะคะญาติผู้ใหญ่ฝ่ายเจ้าสาวนะคะญาติญาติฝ่ายเจ้าสาวนะคะร่วมกันถ่ายภาพนะคะ ก็ ขออีกภาพหนึ่งนะคะบอกว่าขอภาพหอมแก้มนะคะ จะให้เจ้าบ่าวหอมก่อนหรือให้เจ้าสาวหอมก่อนคะ <laughs> กองเชียร์บอกว่าให้เจ้าสาวหอมก่อนนะคะอันนี้ ฟังตามญาตินะคะให้ให้เจ้าสาวหอมก่อนนะคะ คุณลุงประสาทคุณป้าสุกัญญาโชคสูงเนินนายช่างวิบูลย์คุณพรทิพย์ชมพูคำนะคะและขอขอบคุณคุณพ่อทองสุขคุณแม่บรรจงปิสายโยและขอขอบคุณคุณพ่อลือชัยคุณแม่ศรีลักษณ์ชมพูคำนะคะที่ท่านคล้องมาลัยอันเป็นมงคลนะคะให้กับเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นะคะ พรอันมงคลจากทั้งคุณพ่อและคุณแม่นะคะที่มอบให้กับคุณเครือและคุณกอล์ฟนะคะก็จะเป็นพรอันประเสริฐที่ให้ทั้งสองท่านได้เริ่มต้นการใช้ชีวิตคู่นะคะ เพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะคะ เพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะคะเรียนเชิญด้านบนเวทีนะคะ เรียนเชิญเพื่อนเจ้าบ่าวและเพื่อนเจ้าสาวนะคะด้านบนเวทีนะคะ
น้องตกรถมาที่หลังหมู่พะนะโว้ยทีละนางเอกอ่ะ โอ้ยเอาไว้ถ่ายอยู่พุ่นพระเอกมานำก้นอีกเว้ยพุ่น มาย่างเสยแล้วไว้เตี้ยพุ่นพี่น้องกำลังมา
ให้เจ้ามาทาจันแม่เจ้าแต่งใหม่ให้เจ้ามาทัดดอกไม้ของเกียรติสวยรวย หวยบ่ยำประสงค์ไตสองผงพี่น้องบ้านไตของอานังพี่ดาบ้านเหนือเพิ่นมาคอยเบิ่งหน้า เพิ่นซาเจ้าโมบอกไว้ว่ามื้อนี้วันดีคอยจะเอาสองสีเงืองหมอนซ้อนเสือ ให้เจ้าได้สืบเคือพ่อแม่เตือนเฮือนถึงปีเดือนฝนห้วยยำทำห้องวันเจ็ดแปดคำให้เจ้าอยู่จำศีลนะวันสิบสี่ที่มาคำไม่
ว่ามันกดไว้แล้ว ไปที่ไปเอานั่นแหม ไอ้คุยจะซื้อเอาหยัง เออใส่แว่นไหมคะ คนไหลแท้ เดี๋ยวเราพาไปมีหัวนี้ด้วย นี่หลายอย่างเดียวกันเลย ใช่เขาเนี่ย
อะไรสีเหลืองหมด
นี่
แม่ ทำไมลูกถึงมองอะไรสีเหลืองหมด แม่ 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 ครับครับชอบอะไรสีเหลืองหมดเลยอ่ะ ไม่ได้ แม่มาลูกมองอะไรสีเหลืองหมดเลยอ่ะทำไม แม่
น้องแม็ก น้องแม็กก็ตลกอะ
อ้าวว่าไงเอาอะไรนี่เอาผมมาใส่นี่มา
น่ารักมาก
มาได้พี่น้องครับถ่ายรูปครับพี่น้องที่บ่าวปุ้ย รอบ่พี่น้อง
ไอ้แท็กอยู่ใส่วะ
ก็ไปฉีดยา
ไปฉีดยา
คุณค่ะเอ๊ะคุณนา
ครับแฟนคลับครับพี่น้องอันนี้แม่น้องศีลครับ
จ้า
ฝากกดไลค์กดแชร์ในเด้อครับไม่สอกบ่าวปุ้ยชูผักไว้น้ำเนี่ย สิพากินดอก
อ๋อ
คนหลายๆเด้อจ้ะ
โอ้โหนี่มาขายปลาแดกบองพุ่นนะ ขอบคุณหลายๆครับ
เฮ้ยขอประตูวิว่าเนี่ยเจ้าบาท
ขาย ปลาแดกบองอย่างเดียว
ซื้อปลาแดก
พี่น้องมาเนี่ยครับเลี้ยงพี่เลี้ยงน้องครับ มื้อนี้ โตกินพร้อมนะพี่น้องครับ วงดนตรีพร้อม เอาจะได้กับขอบคุณขอบคุณเด้อครับอีกรอบหนึงครับพี่น้องติดตามชมครับตามน้อยครับพี่น้องมาเนี่ย เมาหลานเลยครับพี่น้อง หลานเลย เอาคลิปนี้ไปก่อนครับคลิปหน้ามาใหม่ครับพี่น้องโชคดีความสุขครับสวัสดีครับ